เอามาที่กรุงเทพมหานครกันหน่อยนะ ห้างร้านที่ขายในห้างสรรพสินค้า หลายคนบอกว่าปลอดภัย
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะว่าในกรุงเทพมหานคร ร้านค้าที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า โดยเฉพาะห้างดังเลยนะฮะแถวแถวพระรามสองคุณจิรเดชมีคนร้ายเข้าไปฝังตัวอยู่บนฝ้า
โอ้โห
กลางคืนไม่มีคนทุบฝ้าลงมางัดแงะตามตามเก๊ะ
ครับ
ตามเซฟต่างๆสามร้านนะฮะในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้
สามอ๋อสาม
สามแห่งสามล้าน
สามแห่ง อ่าครับ
สามล้านในร้านนี่แหละ
ครับครับครับ
ได้ทรัพย์สินไปเยอะเกือบสิบแสน
โอ้โหโอ้โห
ใครจะคิดว่าภายในสรรพสินค้านี้จะจะไม่ปลอดภัยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ในช่วงบ่ายโมงครึ่งวันนี้ครับท่านผู้ชมพันตำรวจเอกนครินทร์สุคนทวิทย์ผู้กำกับโรงพักท่าข้ามนะฮะนำกำลังตำรวจชุดสืบสวนร่วมกับกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบบริเวณชั้นสี่ของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวแถวพระรามสองเนี่ยหลังจากได้รับแจ้งว่ามีร้านขายอาหารหลายร้านถูกคนร้ายทำลายฝ้าเพดานแล้วเข้าไปลักทรัพย์ในช่วงกลางคืนนะฮะเบ็ดเสร็จมีทั้งหมดนะฮะสามร้านด้วยกันคุณเจรเดช
ครับ
เป็นร้านอาหารซีเคตเซเซเรซิพีนะครับ
ครับ
ร้านเวียดคูซินซึ่งเป็นร้านอาหารเวียดนามเนี่ยที่คนร้ายเข้าไปลักทรัพย์รวมเบ็ดเสร็จสามร้านได้ทรัพย์สินไปประมาณเกือบเกือบแปดหมื่น
ครับ
นะฮะ
โอ้โหนะฮะ
ท่านผู้กำกับโรงพักท่าข้ามบอกว่าตอนนี้เก็บได้แค่ลายนิ้วมือแฝงเท่านั้นขวดพลาสติก
ครับ
น้ำดื่มหนึ่งขวดนะฮะคาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายที่ทิ้งเอาไว้ในจุดเกิดเหตุนะครับแต่ว่าน่าเสียดายคุณจิรเดช
ฮะ
ทั้งสามแห่งร้านแห่งนี้ ไม่มีกล้องวงจรปิดติดเลย
นั่นสิ
นะไม่มีกล้องเลยนะครับ อืมก็คิดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะรู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดี
โอ้นะ ครับ คาดว่าน่าจะเป็นคนงานนะครับที่มามาต่อเติมอ่ะ
ฮะ ครับ
ภายในร้านต่างๆภายในห้างนี่แหละนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับทางตำรวจนะฮะเขาจะมีการเรียกนะครับบรรดารปภ
อืม ครับ
ของห้างเนี่ยเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกัน
โอ้เกิดขึ้นได้นะภายในห้างสรรพสินค้านะครับ
นะ ว่ามีใครบ้างก็ ทำงานในช่วงกะดึกอ่า
อ่ะไปที่สถานีรถไฟฟ้า
ครับ
บี ที เอส กันบ้างเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมคงติดตามข่าวไปแล้วมีคนร้ายนะเข้าไปไปลักตัดสายดิน
ครับ โอ้โห
สายดินเยอะมาก
นะ
เยอะจริงๆนะครับทำมาปีกว่าๆกว่าที่ตำรวจจะจับกุมได้
อืม
นะทำมาปีกว่าเลยนะแต่ว่าคุณวรพันธ์สุขแก้วผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ไปสอบถามกับอาจารย์บอกว่าเอ๊ะถ้าสายดินที่เขามีการติดตั้งเนี่ย
ครับ
ถูกคนร้ายตัดไปแล้วเนี่ยมีผลกระทบหรือว่าอันตรายมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะฮะติดตามรายงานกับคุณวรพันธ์สุขแก้วครับ
ถ้าไม่ส่งผลกระทบเขาคงไม่ไม่ติด แต่อย่างที่ผมบอกไงครับว่ารถไม่มีแอร์แบ็กเนี่ยมันก็วิ่งได้ ถ้าถามว่าแอร์แบ็กไม่ส่งผลกระทบต่อการขับรถ มันก็ถูก แต่มันเป็นเรื่องของ safety ครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยไม่มีระบบ ground เนี่ยไฟมันจะลงไหน มันก็ต้องลงตัวคน ก็คืออาจคนอาจจะเสียชีวิตได้
สถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุชครับเป็นอีกหนึ่งสถานีที่คนร้ายมักก่อเหตุขโมยสายทองแดงที่เป็นสายดินไป เนื่องจากว่าบริเวณนี้ยามค่ำคืนมักจะไม่มีผู้คนสัญจรรวมไปถึงการแต่งตัวอำพรางทำให้คนร้ายสามารถขโมยสายดินในสถานีรถไฟฟ้าแห่งนี้ได้ง่ายครับ สายดินกว่า ยี่สิบ เมตร ที่คนร้ายกลุ่มนี้ขโมยไปจากบริเวณสถานีรถไฟฟ้าหลายแห่ง มูลค่านับ สิบ ล้านบาท อาจสร้างความอันตรายให้กับผู้โดยสารหรือไม่นั้น อาจารย์ดุสิตสุขสวัสดิ์ อาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ให้ความเห็นว่าปกติสายดินของรถไฟฟ้าจะมีไว้เพื่อป้องกันไฟช็อตผู้โดยสารและควบคุมระบบเดินรถ ซึ่งหากระบบใดระบบหนึ่งมีไฟรั่วอาจทำให้เกิดอันตรายกับผู้โดยสารได้ครับ
มันอาจจะรั่วมาที่ตัวรถ ซึ่งมันล้อมันก็เป็นเหล็ก รถมันก็เป็นเหล็ก มันก็มีโอกาส ถ้าไปจับตัวรถปุ๊บก็โดนรถดูดอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เป็นไปได้ ถ้าเกิดไม่มีระบบกราว คือมันมันมันจะมีปัญหาที่ตัวมนุษย์ก่อน ไอ้เรื่องฟ้าผงฟ้าผ่าไม่น่าจะเกี่ยวกับกับส่วนนี้ คือมีโอกาสเกี่ยวแต่ว่ามันมันก็ยังไม่ได้โดยตรง เพราะนั้นต้องไปเช็คระบบเรื่องสายล่อฟ้าอะไรอีก คือตัวล่อฟ้าเนี่ยก็ต้องวิ่งลง ground เหมือนกัน ถ้าล่อฟ้าไม่มี ground ล่อฟ้าก็อาจจะวิ่งลงโครงรถก็เป็นไปได้
ขณะที่ฝ่ายปฏิบัติการของรถไฟฟ้า บี ที เอส อธิบายว่าระบบสายกาวหรือสายดินรถไฟฟ้าปกติจะใช้กับระบบไฟฟ้า เจ็ดร้อยห้าสิบ วี ดี ซี มีตะแกรงเหล็กป้องกันทางขึ้นลง โดยจะวางสายดินตั้งแต่รางรถไฟลงไปทางตอหม้อ ระยะห่างตรงนี้เป็นจุดที่คนร้ายปีนขึ้นไปตัดสายไฟก่อนที่จะลงดิน ซึ่งระยะห่างแต่ละสายอยู่ที่ สอง เมตร ใช้สำหรับกันฟ้าผ่าบริเวณกลางสถานีที่ส่งผลต่ออุปกรณ์ควบคุมรถไฟฟ้า แต่ไม่มีอันตรายกับผู้โดยสารอย่างแน่นอน เพราะเป็นคนละแบบกับระบบป้องกันไฟรั่วที่ส่งผลโดยตรง
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็สำหรับผู้โดยสารนะฮะที่ที่ใช้ รถไฟฟ้าเนี่ยผมยืนยันว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับถึงว่าเช่นว่าฟ้าผ่าลงมาที่ตัวรถอะไรเงี้ยมันก็จะลงไปที่ตัวรถแล้วก็ไปที่รางรางเสร็จก็จะมีระบบที่เชื่อมเข้าตรงบริเวณสถานีที่จะลงดินนะครับอันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับแต่ส่วนที่โดนตัดไปเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ตรงโครงสร้างตรงกลางนะครับเขาไว้ป้องกันกรณีที่สมมุติว่าฟ้าผ่าแถวๆตรงกลางเนี่ยจะได้กระจายตัว กระแสไฟเนี่ย ลงได้เร็วไม่ให้มีปัญหากับพวกอุปกรณ์อะไรทั้งหลายที่อยู่บนระบบนะครับ
แม้ว่าระบบความปลอดภัยจะมีการดูแลป้องกันอย่างดี แต่พฤติกรรมของคนร้ายกลุ่มนี้ถือว่ามีความชำนาญ เพราะรู้สายดินไม่มีกระแสไฟฟ้าผ่าน ก็สามารถตัดและขโมยไปได้กว่า หนึ่ง ปี ซึ่งให้การรับสารภาพถึงขั้นตอนการเข้าไปก่อเหตุว่า ปีนขึ้นไปบริเวณช่องตอหม้อก่อนตัดสายทองแดงช่วงกลางดึกที่ปลอดคน จากนั้นนำไปวางตามจุดต่างๆ และจะมีผู้ต้องหาอีกคนขับรถมาเก็บสายทองแดง และนำไปขายในเขตบางนา อ่อนนุช และจังหวัดสมุทรปราการ
คลานลงคอเต่าตอม่อ แล้วก็ปีนขึ้น
แล้วไงต่อ
ปีนมุดขึ้นไปแล้วก็เออหาที่แบบ เปิดดูครับเปิดที่แบบเหมาะ
อืม
ที่จะลงโล่ง
ถ้าตัดยี่สิบสี่ชั่วโมงจะได้ประมาณนี้เหรอคะ
ๆได้ประมาณสิบกว่ากระสอบ
สิบกว่ากระสอบ
เอาไฟมันก็ไปหลอมนะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นและมาตรการป้องกันในอนาคตนั้น ขณะนี้ บี ที เอส ได้สั่งซื้อสายทองแดงมาติดตั้งแทนส่วนที่ถูกขโมยไป และเตรียมเพิ่มตะแกรงเหล็กป้องกันทางเข้าออกจุดที่เข้าต่อหม้อทั้งหมด และเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบให้มากขึ้นกว่าเดิม เพื่อป้องกันเหตุลักษณะนี้อีกครั้งครับ สถาพรกินเสียงดีถ่ายภาพ วรพันธ์สุขแก้ว รายงานครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะฮะโทรมาสอบถามกับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นกรณีลักษณะแบบนี้ว่าสายดินที่ถูกคนร้ายตัดไปเนี่ย
ครับ ครับ
มีอันตรายมากน้อยแค่ไหนอันนี้ชัดเจนแล้วนะอาจารย์บอกว่าอาจจะไม่มีผลกระทบกับคนเอ่อมีผลกระทบกับคนบ้างแต่ว่าในส่วนของฟ้าผ่าเนี่ยมันยังยังไกลตัวเกินไปนะครับ
ครับ ครับ บ้าง ครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะยังไม่ไม่สามารถที่จะติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้นะครับติดตามได้ทาง หน้าสามหนังสือพิมพ์ Komchadluek tv สัปดาห์หน้านะครับเอามาเรื่องของฟ้าฝนกันบ้างคุณจิรเดชหลังจากที่ฝนตกหนักมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะภาคเหนือภาคกลางนะครับตอนนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ ครับ ครับ
เริ่มได้รับผลกระทบแล้ว
โอ้ มาแล้ว
เพราะว่าน้ำที่จังหวัดชัยนาทปล่อยมาปล่อยมาก็จะมาเข้าชัยนาทสิงห์บุรี
ครับ ครับ อืมอ่างทอง
อ่างทอง อยุธยาล่าสุดนะครับ
อยุธยา ครับ อืม
ชาวบ้านเขาเริ่มอพยพแล้วก็ขนของขึ้นที่สูง
ครับ
หนีน้ำท่วมแล้วนะครับติดตามรายงานกับคุณปีชาพ่อพูนครับ
ยาจังหวัดชัยนาทระบายน้ำหลังน้ำเหนือที่ไหลจากจังหวัดนครสวรรค์มีปริมาณเพิ่มขึ้นเนื่องจากฝนตกหนักทางภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบนส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเมตรส่วนบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณห้าสิบเซนติเมตรทำให้เกิดน้ำท่วมที่ตำบลบางผงเพงจังหวัดอ่างทองและตำบลผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านผู้ชมครับบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับเป็นเขตชุมชนของชาวบ้านตำบลวัดตะกูครับในเขตพื้นที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับซึ่งบริเวณที่ชาวบ้านพักอาศัยอยู่นี้นะครับติดกับบริเวณแม่น้ำน้อยครับและขณะนี้เองครับเกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งครับทำให้เส้นทางที่พี่น้องประชาชนในเขตชุมชนแห่งนี้สัญจรไปมาเริ่มมีน้ำท่วมขังและขณะนี้เองนะครับปริมาณน้ำอยู่ระดับหัวเข่าของผมชาวบ้านในพื้นที่เริ่มมีการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำในครั้งนี้ครับส่วนตำบลวัดตะกูอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นตลิ่งเส้นทางที่ชาวบ้านใช้เข้าออกเริ่มมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นกว่าห้าสิบเซนติเมตรชาวบ้านบางคนต้องทำสะพานข้ามบางคนนำเรือออกมาใช้เพื่อสัญจรและนำรถมาจอดไว้บนท้องถนน
ค่ะ
อันนี้คือเข้าออกไม่ได้แล้ว
ก็คือต้องลุยหรือไม่ก็เรือ ค่ะ
เริ่มจะใช้เรือกันแล้ว
ต้องเริ่มใช้เรือ เมื่อเช้านี้หลังบ้านหนูยังแห้งอยู่เลย
แล้วตอนนี้
<laughs> ตอนนี้คือครึ่งหน้าแข้งแล้ว
มาเร็วไหม
ไวมาก
อันนี้เข้าออกลำบากเลย
ก็ลำบากค่ะ คืนนี้ก็คงยังไม่รู้จะเอารถไว้ไหน เพราะว่ามันท่วมหมดแล้ว
โรงเรียนที่อยู่ติดกับแม่น้ำน้อยที่เป็นที่ลุ่มต่ำเริ่มมีการขนย้ายอุปกรณ์การเรียนขึ้นสู่ที่สูงโดยครูโรงเรียนวัดตะกูให้ข้อมูลกับทีมงานว่าหากน้ำล้นตลิ่งก็จะนำนักเรียนไปเรียนอีกโรงเรียนที่อยู่บนที่สูงจะไม่มีการสั่งปิดโรงเรียนเพราะอยู่ในช่วงสอบ
ตรงนี้เรามีการเตรียมความพร้อมยังไงฮะ
ค่ะเมื่อวานนี้อบตน้ำเต้านะคะ ซึ่งเราอยู่ในอบตน้ำเต้าเนี่ยเขาให้เราวันที่สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยให้เรา เก็บของเพราะว่าน้ำจะล้นตลิ่ง ให้เราเตรียมตัวเก็บและทางโรงเรียนก็ จะเข้ามาไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าน้ำมันเอ่อเข้ามาในถนนเนี่ยถนนในหมู่บ้าน รถจะแล่นผ่านมาไม่ได้วันนี้เราก็เลยรีบทยอยของขึ้นข้างบน ค่ะ
แล้วคราวนี้ถ้าเกิดมีท่วมขึ้นมาจะมีการปิดโรงเรียนหรือว่ายังไงไหม
ปิดค่ะเราจะย้ายสถานที่เรียนไปขอเรียนกับอีกโรงเรียนหนึ่งที่อยู่ที่ที่สูงกว่า โดยเฉพาะโรงเรียนวัดกอไผ่เราเคยไปเมื่อปีแล้วเราก็ไป
แต่ก็คือไม่ให้เด็กหยุดเรียน
ไม่ให้เด็กหยุดเพราะว่าช่วงนี้ ช่วงที่เด็กจะสอบ ใกล้จะปิดภาคเรียนแล้ว
ขณะที่ชาวสวนเกษตรกรย่านอำเภอบางบานเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวด้านชาวสวนกล้วยเริ่มออกมาเก็บหน่อกล้วยที่ปลูกไว้หลังมีปริมาณน้ำเอ่อล้นเข้ามาอย่างรวดเร็ว
หมดนี่ก็หมดจมน้ำหมด
ด้วยนะฮะ
เพราะเอาไปไหนไม่ได้ ไม่มีที่ไว้
อันนี้คือเราก็ถอนขึ้นมา
เอาไป ไว้ที่ดอนดอนมั่งไว้ทำพันธุ์ พอเราไม่มีพันธุ์ก็ต้องไปซื้อเขาอีก
ตัวนี้ก็คือ ถ้า นั่นก็ท่วมหมดเลย
ท่วมเนี่ยก็ท่วมหมดเพราะเอาไม่ไหว เอาเฉพาะที่เอาได้ เอาไม่ได้ก็ทิ้งแล้วเนี่ยช่วงนี้หมด เอาแต่ที่โน่นอ่ะ ที่เดินดอน
ล่าสุดนายวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสั่งเจ้าหน้าที่ข้าราชการในพื้นที่เตรียมรับมือช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ริมแม่น้ำและประกาศให้ชาวบ้านเฝ้าระวังน้ำเอ่อล้นตลิ่งกิติชัยนาคเกษมถ่ายภาพปีชาพระภูล Komchadluek tv รายงาน
ภาพเก่าๆเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
จะกลับมาหลอนอีกรอบหนึ่งคุณจิรเดช
โอ้พูดอย่างนี้ผมตกใจเลยนะ บ้านผมงวดที่แล้วก็ท่วม
เหรอฮะแต่ว่าอย่าไปกังวลนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งออกมาบอกแล้วนะครับว่าเอาอยู่
ครับ ครับ เอาอยู่ชัวร์นะ
เอาอยู่
เอาละ
ก็ผมต้องเชื่อท่านดิ
เอา
ท่านรัฐมนตรีออกมาพูดแล้วเนี่ยเอาอยู่
ปีห้าสี่ก็เอาอยู่ เขาแล้วเอาเอาอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> เอาอยู่เหมือนกันแล้วฮะหมดละ
โอ้โหนี่เลยเอวเลย
ก็เอาอยู่ไงเอาอยู่แค่เอว
อืม อ๋อครับ
ไม่ถึงหน้าอกนะครับ
อืม
รายการสายตรวจระวังภัยวันนี้หมดเวลาแล้วครับส่งคลิปน่ารักน่ารักเขายิงหนู
อ้าว
นะของหนูตัวหนึ่ง
ครับ
คือทำท่า action ตามที่เขายิงยิงปุ๊บก็ทำท่าตายน่ารักมากนะครับหมดเวลาแล้วครับผมสองคนพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คืนพรุ่งนี้สวัสดีครับ
อ๋อ ครับ สวัสดีครับ